มาเบิ่งอาหารเฮาค่ะพี่น้อง ไม่ได้ซื้ออะไรมาบ้าง ไม่ได้ซื้อ อาหารกล่องมาจากร้านจีนนะจ๊ะ มีชูชิสำหรับแม่น้อยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม ไม้ตะเกียบ กล่องนี่ชุดนี้อยู่ที่75 Kr นะคะ นี่จ้ะบุฟเฟ่กับข้าวมีทั้งหมด 16 อย่างนะคะ แล้วแต่เขาสิเอานะคะ เอาเต็มล้วนเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันเอามาซ้ำนี่พ่อใหญ่ก็จะกินประมาณนี้นะคะ ก็มีไก่ชุบแป้งทอด มีปอเปียะ มีเนื้อผัดนะคะ เนื้อผัดใส่ หน่อไม้ อันนี้เป็นผัดซีฟู้ดนะคะ มีปลาหมึก มีหอย มีกุ้งนะจ๊ะ ส่วนตัวนี้แม่น้อยจะกินแม่น้อยกินผัดซีฟู้ด กับอันชูชิ พ่อใหญ่สิกินเนื้อผัดน้ำมันหอย กับปอเปียะแล้วก็ ไก่ชุบแป้งทอด เดี๋ยวเฮาหุงข้าวเองนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเฮาเอาข้าวเฮาก็สิบ่ได้กับข้าวมาหลาย เขาให้เฮาเลือกเลยว่าเฮาสิเอาอันไหนแล้วแต่เฮานะคะ นี่ค่ะ 75 Kr อันนี้ไม่ได้น้ำนะคะ แต่กับข้าวบุฟเฟ่ต์เราสามารถตักได้ตามอำเภอใจล้างมือก่อนจ้ะเพราะว่ามันถืออาหารเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆว่าได้หยังแน่ค่ะ เบิ่งหน้าตาอาหารใกล้ๆนะคะ เราตักมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เราเฮาสิเอาใส่พุ่นๆก็แล้วแต่เฮาเขาบ่ได้ว่าเฮานะคะ จะเอาเขาบ่เอาเขาก็แล้วแต่เนาะค่ะแม่น้อยก็ตักมาเพื่อเจ้าของกินซ้ำนี่ก็คุ้มแล้วสองคนนะคะ แต่ชูชิก็อิ่มเคิงทองแล้วเนาะ เดี๋ยวก็หุงข้าวฮ้อนๆให้พ่อใหญ่กระจบนะคะ อาหารของเราสองคน อันนี้บุฟเฟ่ร้านจีนนะจ๊ะซื้อมานะจ๊ะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีให้ดูว่าเงิน 75 Kr เราได้อะไรบ้าง ได้กินสองคนแน่นอนแล้วก็75 Kr คิดเป็นเงินไทยประมาณ300นิดๆนะคะ ถือว่าคุ้มอยู่จ้ะเนื้อเขาก็ชิ้นบักเบลอเนาะค่ะเนาะ เนื้อเป็นเนื้อ ค่ะ ดูปลาหมึกสิคะตอนเบลเลอร์ข้างใต้เป็นหอยนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ ผักบ่ค่อยมีนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ